อืองัดเฉยเลยนั่นเอ้า ตกลงฟองอะไรฟองคอก หรือฟองโดป่าวะเมื่อกี้ ลงไปเลย
ปวดแขน
แขนเคล็ดเดียว
เดินเนี่ยกอเดินลงไป
แขนลอย
ปลาจอน
ปลาจอนมั้ง
ปวดแขนเหรอ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โหดึงมาเลยปวดแขนจะ
ดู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  ปลาจอนบอกว่าไม่ใช่คอกหรอกเมื่อกี้
น่าจะปลาจอน มีปลาจิกหลายตัว ยังไม่หาย
ตายแล้วแขนเขินพังแล้วงานนี้ เรามันดิ้นอ่ะ จะหลุดสมอง
แต่มันมีฟองคอกอยู่
มันมีฟองอะไรไม่รู้
ลง พูด ไม่แบบไม่แรง
ยังอยู่ปะน่ะ เอาอยู่เว้ย ดูลายก็รู้ว่าคอกหรือไม่คอก แต่มีลายคอกอยู่นะมันมีมันมีฟองคอกวิ่งอยู่นะเนี่ย ไซส์ไหนวะ คอกหมัดเดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะ ลายคอกแหละแต่มันไม่มันไม่เห็นคอกเว้ย
แต่มันมี ฟองคอกแบบเล็กๆเลย
รถติดคากล้องเลยเนี่ย ตายแล้วแล้วคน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 งัดแขนลอยอะดูดิ
จบจบจบหนีจบ
จบเลยอย่างงี้ตายแล้วงัดปลาน้ำไม่ได้แล้วอุ้ยไซส์สองวะ
ประมาณ กูจัด อยู่ว่างั้นก็น่าตี
โอ้งัดเฉยเลยดูเขานะอืม เว้ยว่าอะไรวะ
อยู่ว่างั้นก็น่าตีนะ
เออมันเป็นมันมันเห็นฟองปะ
มันมันเป็นทาง
มันเป็นฟองคอกวิ่งเนี่ยนะของวิ่งเนี่ย
เป็นทางเลย ฟองรีบเลย
งัดซะแล้วคนแรกเลย
ปวดแขนเลย